พูดถึงเรื่องของสุนัขที่จังหวัดอ่างทองเมื่อสองทุ่มครึ่งที่ผ่านมากู้ภัยได้รับแจ้งค่ะ มีหมาตัวหนึ่งถูกลวดคล้ายๆกับสายเคเบิลทำเป็นบ่วงผูกรัดอยู่บริเวณรอบคอของมัน ปลายสายเนี่ยยาวประมาณเมตรหนึ่งนะคะ แล้วพันอยู่กับล้อรถกระบะค่ะ เนี่ยค่ะ คล้ายๆกับว่าไม่แน่ใจว่ามันวิ่งหนีเข้าไปเองหรือเปล่า แล้วลวดเนี่ยไปพันอยู่ที่คอมัน มันเป็นหมาจรจัดไม่มีเจ้าของนะคะ ลวดเนี่ยมันเหมือนเป็นบ่วง ไม่รู้ว่ามันเข้าไปเองหรือว่ามีใครใจร้ายล่อมันแล้วให้เข้าไปติดอยู่ในบ่วง แล้วมันก็หวาดระแวงดุร้ายตลอดเวลา เนี่ย คือเอาจริงๆนะ มันก็มีคนคิดเหมือนกันพี่ไก่ว่ารัดคอมันไว้อย่างเงี้ยแล้วถ้ารถกระบะแล่นออกไปอ่ะก็คือลากไปเลยทั้งเป็นน่ะ
อืม
อืมแต่ล่าสุดนี่คือช่วยมันออกมาได้แล้วนะคะ ปลอดภัยมันก็วิ่งหนีหายไปในความมืดเพราะตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยนี่สองทุ่มครึ่งแล้วค่ะ
ครับ